สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาทำคลิปจะถูกจะแพงก็สวยหรูได้เหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้โบจะนำของระดับ high-end นะคะ แล้วก็นำของแบรนด์ drugstore นะคะ มาชนกันว่าเนื้อสีเขา pigment อะไรต่ออะไรที่ทามาแล้ว มันมีสีที่คล้ายกันมาก คือสำหรับบางคนที่อาจจะมีสีนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่งมานะคะ เพราะว่าอาจจะซ้ำกันเนอะหรือไม่ก็สำหรับน้องๆนักศึกษานะที่อยากจะใช้สีลักษณะโทนที่เป็นสีของแบรนด์ high-end แต่ว่ากำลังทรัพย์ทุนทรัพย์มันไม่พอนะคะ ก็สามารถที่จะไปซื้อของแบรนด์ drugstore มาใช้ทดแทนกันได้ และในคลิปนี้นะคะโบต้องขอออกตัวก่อนเลยนะว่าสิ่งที่โบมาพูดเนี่ยไม่จำเป็นว่าเฮ้ยที่โบพูดมาของแพงไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไปซื้อของ drugstore ดีกว่า หรืออาจจะเฮ้ย drugstore ไม่ดีเลยอย่าไปซื้อ เราไปซื้อของแพงดีกว่า อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ โบอยากทำมาแชร์ค่ะให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเนื้อสีของแบรนด์ high-end กับ drugstore มันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็สีมันใกล้กันขนาดไหนนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะคะโบคิดว่าน่าจะช่วยได้ ในคลิปเนี้ยที่โบเลือกมานะคะ จะมี 5 ชิ้นนะคะ ที่เอามาเทียบกันนะคะ ก็จะมีลิปสติก4คู่นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นอายแชโดว์เนอะค่ะ เรามาดูถึงคู่แรกก็จะเป็นลิปสติกโทนที่ทาได้ในทุกๆวันนะคะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเนอะจะเป็นโทนสีออกไปทางสีน้ำตาล mauve mauve น้ำตาลอมชมพูอมแดงประมาณนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นแบรนด์ high-end เนอะของ TCE ค่ะ สไตล์นันดาเนอะค่ะ packaging ของเขานะคะ ก็มาเป็นแพ็กเกจที่เป็นสีดำด้านสี่เหลี่ยม แล้วก็มีโลโก้ TCE ตรงนี้นะคะ แพ็กเกจถือว่าเรียบแต่ว่าดูมีราคาเนอะตัวนี้เขามาในปริมาณ 3.5 กรัมนะคะ มีราคาอยู่ที่ 700 บาทนะคะ ราคาที่หน้าเคาน์เตอร์เนอะสีจากตัวแท่งของเขานะคะ เวลาเราดูที่ตัวแท่งเนี่ย เราจะมองเห็นเลยนะว่าเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ แต่พอเราทาลงบนริมฝีปากแล้วนะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีที่ออกไปทางโทนน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลที่มีติ่งอมชมพูนิดๆ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte ที่ชัดเจนเลยทามาเรารู้สึกเลยว่าเป็นเนื้อ matte นะ แต่ว่าไม่ได้เป็น matte ที่แห้งกร้านเลยค่ะ เนื้อสีบางเบา pigment ชัดนะคะ ปาดรอบสองรอบก็กลบริมฝีปากได้มิดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำให้โบรู้สึกว่าโบหนักริมฝีปากเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่มันสบายริมฝีปากดีเขาเป็นโทนสี mauve ที่โบคิดว่าเขาทาได้ทุกลุคทุกโอกาสนะคะ ทาได้ในทุกๆวันเนอะ เป็นสีที่มันเป็นสีกันตายได้เลยค่ะ คือเข้าได้กับทุกลุคของการแต่งหน้าค่ะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ สีนี้สวยจริงๆ มาถึงคู่สีของเขานะคะ ที่โบคิดว่าเหมือนกันเนอะก็จะเป็นของ Maybelline รุ่น Creamy Matte นะคะ รุ่นนี้โบได้รีวิวไปแล้วนะคะ ว่ามีเฉดสีรุ่นไหนบ้างนะคะทำไปแล้ว2คลิปเนอะถ้าใครอยากดูเนื้อสีเฉดสีของเขานะคะ ว่ามีสีโทนประมาณไหนบ้างนะ ก็ไปดูได้นะคะ เดี๋ยวโบจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนอะที่กล่อง description box ด้านล่างนะคะ สีสวยจริงๆ ก็ไปคลิกดูได้เลยค่ะ ตัว Maybelline นะคะ packaging ก็จะมาเป็นสี่เหลี่ยม ตามสไตล์เขาอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Creamy Matte นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงตุ่นๆเนื้อด้าน packaging เนี่ยถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้ก๊องแก๊งจนเกินไปเนอะถือว่าพกไปข้างนอกบ้านก็ไม่อายใครนะคะเพื่อนๆ มาในปริมาณ 4.2 กรัมนะคะ ราคาของเขาเนี่ยที่โบสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วก็อยู่ที่แท่งละ 300 กว่าบาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อาจจะไป pre-order ตามร้านหิ้วต่างๆ ก็ได้นะคะ หรือว่าไปส่องตามเว็บไซต์ที่เขาจำหน่ายก็ได้เนาะ สีที่โบเลือกมาเป็นเบอร์ 660 Touch of Spice นะคะ สีจากตัวแท่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแดง ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อ matte ที่มีเนื้อที่ออกไปทาง creamy นิดนึงค่ะ เนื้อ smooth นุ่มเกลี่ยง่ายนะคะ ปาดแค่รอบสองรอบก็กลบริมฝีปากมิดเหมือนกันเนอะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเนื้อ matte ที่แห้งกร้านเลยแต่อย่างใดนะคะ ถือว่า Maybelline ทำลิปสติกรุ่นนี้ออกมาชนะเลิศจริง ๆนะคะ แล้วก็ มีกลิ่นหอมของขนมด้วยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นออกทางกลิ่นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ เป็นโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ที่เมื่อทาลงบนริมฝีปากแล้วเนอะก็จะให้สีที่เหมือนกับตัวแท่งเลยนะคะ เป็นสีเดียวกันเลยเนอะทามาแล้วก็ให้ผิวที่ดูสุขภาพดีนะคะ ใช้ได้ทุกวันทุกโอกาสเหมือนกันนะคะ ขับสีผิวให้ดูสว่างด้วยเนอะสีนี้ค่ะ สวยดี สรุปว่าทั้งสองแบรนด์นี้นะคะ เมื่อทามาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ยลุคที่ได้เนี่ยให้ลุคที่คล้ายกันใกล้กันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวของ 3CE เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ matte ที่ matte กว่า เนื้อบางเบากว่านะคะ รู้สึกสบายริมฝีปากกว่า ส่วนตัวของ Maybelline เนี่ยจะเป็นเนื้อ matte ที่ creamy กว่านะคะ แล้วก็มีเนื้อที่หนากว่าเนอะแต่ถามว่าเรื่องของความติดทนเนี่ยของตัว Maybelline Creamy Matte นะคะ จะติดทนมากกว่าของตัว 3CE นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบของแบรนด์ไหนนะคะของ Maybelline เนี่ย Creamy Matte มันถูกกว่าก็จริงนะคะ แต่ว่าอาจจะหาซื้อยากนิดนึงเนอะในประเทศไทยไม่มีวางขายก็ต้อง pre-order สั่งมาเนอะแต่ของ 3CE เนี่ยก็คือราคาสูงขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามีขายตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ที่โบซื้อมาเนี่ยได้มาจากที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ มาถึงคู่ที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะเป็นคู่โทนสีม่วง สีบานเย็นนะคะ มาเริ่มจากแบรนด์ high-end ก่อนนะคะ ก็จะเป็นของ Lancôme ค่ะ ลักษณะ packaging ก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่อะค่ะ แล้วก็เป็น limited ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีชื่อรุ่นว่า Lancôme Le Absolute Definition นะคะ สีที่โบเลือกมาเนี่ยเป็นสี 385 ค่ะ ตัวนี้อย่างที่โบบอกเนอะเขาก็เป็นลิปสติกเนื้อ matte นะคะ เป็นรุ่น limited บางสาขาอาจจะหมดแล้วก็ได้ แต่บางสาขาก็ยังเห็นเหลือของอยู่นะคะ ตัว packaging เนี่ยถือว่าทำมาได้หรูหราชนะเลิศมากๆเนอะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีขีดทองนะ และมีสัญลักษณ์ของดอกกุหลาบอะค่ะ ตามสไตล์ Lancôme นะคะ ตัว packaging เนี่ยก็เป็นแม่เหล็ก มาในปริมาณ 3.6 กรัมค่ะ มีราคาอยู่ที่ 1,250 บาทค่ะ ตัวแท่งลิปสติกของเขาอะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ ตรงตัวแท่งลิปสติกของเขาอะจะมีการตัด ปลายลิปสติกนะคะที่มีความเฉียงหักมุมกำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมคะถือว่าออกแบบมุมของลิปสติกนะคะตัดเฉียงมาได้ดีจริงๆค่ะลงตัวมากเนอะกับรูปมุมปากของเราอะค่ะที่เรามองจากตัวแท่งของเขาเนอะก็จะเห็นว่าเป็นสีม่วงไปเลยนะคะที่ไม่ได้เจืออะไรทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเป็นสีม่วงสนิทเลยนะลุคที่ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลยนะคะก็จะให้สีที่ออกไปทางสีชมพูอมม่วงอะค่ะเป็นสีชมพูอมม่วงที่เป็นโทนบานเย็นเลยนะคะเป็นเนื้อ matte ที่มีความนุ่มลื่นนะเนื้อ smooth บางเบาเกลี่ยง่าย pigment ชัดติดทนยาวนานจริงๆค่ะตัวนี้มีกลิ่นหอมของแป้งด้วยนะคะเวลาทาอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ลุคที่รู้สึกสบายปากดีอะคือมันบางจริงๆเนื้อดีมากๆนะคะรุ่นนี้ถ้าใครมองหาลิปสติกเนื้อ matte โบก็อยากจะแนะนำนะว่าเขาเป็นลิปสติกเนื้อ matte อีกรุ่นหนึ่งที่มันดีมากๆค่ะเพื่อนๆเสียดายมากๆที่ทำเป็น limited นะคืออยากจะให้ทำมาขายตลอดเวลาเลยคือมันดีจริงๆอะค่ะทามาแล้วดูเก๋ดูเปรี้ยวแต่ก็ยังมีความหวานซ่อนอยู่นะคะสีนี้สามารถทาไปออกเดทได้เลยนะหรือไม่ก็จะทาไปปาร์ตี้ก็ได้ขับให้ผิวดูสว่างด้วยค่ะหน้าไม่หมองแน่นอนค่ะตัวที่2นะคะที่โบจับคู่กันเนอะก็จะเป็นของแบรนด์ L'Oreal รุ่น Color Riche Matte เลยนะคะตัว packaging ของเขานะคะก็จะมาใน packaging ที่เป็นสี rose gold นะคะทรงสี่เหลี่ยมๆมนๆแบบนี้นะคะ packaging ตัวนี้เขามีข้อดีตรงที่เขาจะมีสีบอกไว้นะคะแต่ละแท่งเนอะว่าเป็นเฉดสีประมาณไหนทำให้เวลาเราจะเลือกใช้อะเราเลือกสีได้ถูกต้องนะคะมันง่ายต่อการใช้ชีวิตดีอะค่ะตัวนี้เขาไม่ได้บอกปริมาณมานะคะว่าอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่เนอะแต่โบลองเทียบแล้วนะคะกับตัวแท่งลิปสติกของ Lancôme เนอะว่าปริมาณที่ให้มาถือว่ามันใหญ่กว่านะคะแล้วก็ ยาวกว่าของตัว Lancôme เนอะนี่ค่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูเลย ถือว่าปริมาณให้มาเยอะกว่านะคะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แท่งละ399 บาทแต่ว่าจัดโปรบ่อยมากนะเวลาจัดโปรทีก็จะเหลือแท่งละ299หรือไม่ก็เหลือแท่งละ199แล้วแต่บางโอกาสนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูได้เนาะสีจากตัวแท่งของเขานะคะที่เรามองเนี่ยก็เป็นสีม่วงเหมือนกับตัว Lancôme เลยนะคะเป็นสีม่วงชัดเจนเป็นเนื้อ matte ที่มีความ creamy นะคะกว่าของตัว Lancôme pigment ชัดแน่นเหมือนกันนะคะแล้วก็ให้สีที่ติดทนเนอะเป็นเนื้อ matte ที่ทามาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรู้สึกไม่สบายริมฝีปากค่ะมันลื่น smooth เกลี่ยง่ายเหมือนกันเขาเป็นสีม่วงที่เวลาเราทาลงบนริมฝีปากแล้วนะคะตอนแรกก็จะให้สีม่วงที่ตรงกับตัวแท่งเลยเนอะแต่พอผ่านไปแล้วสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะก็จะให้สีที่ออกไปทางเป็นสีม่วงอมชมพูขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะก็อาจจะ มีการ fade ไปบ้างค่ะสี drop ลงมานิดนึงเนอะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะถือว่าเป็นสีที่ทามาแล้วให้โทนใกล้กับตัว Lancôme มากๆ look ที่ให้อะไรต่ออะไรนะคะก็คล้ายกันจริงๆเพียงแต่ว่าตัวนี้อาจจะให้ look ที่มันแซ่บกว่าเก๋กว่าไปปาร์ตี้ได้มากกว่าเพราะว่าเป็นสีม่วงที่ชัดเจนกว่าสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าตัว Lancôme เนี่ยจะเป็นเนื้อ matte ที่ให้ความ matte กว่านะคะแล้วก็ เนื้อ smooth กว่าบางเบากว่าสบายริมฝีปากกว่าแต่ตัวของ L'Oreal เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะคะเพราะว่าก็ให้ look ที่ลื่น smooth เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่ให้ความ creamy นิดนึงค่ะความติดทนถือว่าติดทนพอๆกันเลยเนอะ love love มาถึงสีม่วงที่แซ่บขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วนะคะก็ จะเป็นของ Too Faced Melted นะคะ สีที่โบเลือกมาเนี่ยเป็นสี Violet เนอะลักษณะหน้าตา packaging นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆหลอดยาสีฟันจิ๋วๆแบบนี้เนอะ packaging แบบดูน่ารักน่าใช้มากๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ 12 มิลลิลิตรนะคะ มีราคาอยู่ที่ 1,090 บาทค่ะ ตัวลิปสติกของเขานะคะ ก็จะเป็นลิปสติกเนื้อ creamy เลยนะคะเพื่อนๆ เวลาจะใช้เนี่ยก็คือเขาจะให้ฟองน้ำมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งฟองน้ำของเขาเนี่ย เวลาเราทาบนริมฝีปากมันพอดีกับริมฝีปากเราเลยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าใช้ง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้แปรงก็ใช้ได้นะคะ คือดีงาม packaging ดีงามจริงๆ เนื้อสีเวลาทามาแล้วอะไรแล้วก็ให้เนื้อ creamy ที่มันเนื้อนุ่ม smooth เกลี่ยง่ายนะคะ รู้สึกว่ามันบางเบาแต่ pigment ของสีมันชัดจริงๆนะคะ ปาดแค่รอบเดียวก็คือตรงกับตัวแท่งของเขาเลยนะคะ คือเป็นสีนี้จริงๆนะ สีไม่ผิดไม่เพี้ยนเป็นเนื้อ creamy ที่ทามาแล้วมันรู้สึกนุ่มสบายริมฝีปากมากๆค่ะ แล้วก็เป็นโทนสีม่วงที่โบคิดว่ามันเพิ่มความสนุกสดใสให้กับชีวิตเราอะค่ะ คือไม่ได้ดูแรง over มากมายเนอะก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เหมาะกับทาแบบไปเจอเพื่อนสาวไปสนุกสังสรรค์ปาร์ตี้ เป็นโทนสีม่วงที่โบว่าทาแล้วโบรอดนะคะแล้วโบคิดว่าทุกคนทาก็น่าจะรอดเหมือนกันนะตัวนี้เวลาทาไปตอนแรกนะคะ ก็จะให้สีม่วงที่ตรงกับตัวหลอดเขาเลยนะคะ จะเป็นสีโทนนี้เนอะแต่พอผ่านไปสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วนะคะเขาก็จะเป็นสีม่วงที่ เป็นสีชมพูอมม่วงนิดนึงค่ะข้างนอกขอบปากเนี่ยก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะคะ แต่ว่าด้านในของริมฝีปากเนี่ยจะเริ่มเป็นสีชมพูละเรื่อละเรื่อแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสีติดทนดีนะคะสามารถเติมระหว่างวันได้ไม่ร่อนไม่เป็นขุยไม่หนาหนักแน่นอน มีกลิ่นหอมของวานิลาด้วยนะคะ หอมน่ากินมากๆค่ะ สีถัดมาค่ะที่คิดว่าคล้ายกันเนอะก็จะเป็นของแบรนด์ 4U2 Lipaholic ค่ะ ลักษณะหน้าตาก็มาเป็นแพ็กเกจพลาสติกนะคะ ธรรมดาแบบนี้เนอะคือก็เรียบๆอะค่ะเพราะว่าราคาของเขาเนอะก็ถูกเช่นกันนะคะเพื่อนๆราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แท่งละ150 กว่าบาทนะคะหาซื้อได้ตามที่วัตสันส่วนเรื่องเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ creamy คล้ายกับตัว Too Faced มากๆนะคะคล้ายกันจริงๆมี pigment ชัดเนื้อสี smooth ลื่นเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็สีติดทนมากเหมือนกันมีกลิ่นหอมของวานิลาเหมือนกันนะคะแต่ว่ากลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นที่อ่อนกว่าของ Too Faced เล็กน้อยค่ะก็ถือว่าคุณภาพดีมากๆ ลุคอะไรต่ออะไรที่ทามาแล้วเนี่ยก็ให้ลุคคล้ายกับของตัว Too Faced เหมือนกันค่ะเป็นโทนสีม่วงที่ชัดเจนเลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะให้โทนสีม่วงที่สีอ่อนกว่าของ Too Faced มาเฉดนึงค่ะคือสีเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนที่ออกไปทางอารมณ์พาสเทลกว่าของ Too Faced นะคะสำหรับโบผิวสองสีนะคะบางทีทามาแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนหน้าจะ drop ไป1 step หน้า drop ซิดลงมาอีกนิดนึงนะคะตัว Too Faced ทามาอาจจะสดใสกว่านิดนึงนะเพราะว่าอาจจะมีติ่งที่อมชมพูกว่าเล็กน้อยนะคะตัวนี้ก็ทามาแล้วอาจจะดูไม่สดใสเท่ากับตัว Too Faced ก็แค่นั้นเองค่ะสรุปว่า2สีที่โบยกมาพูดเนี่ยก็เนื้อสีใกล้กันมากๆทามาแล้วก็ให้ลุคเดียวกันคือเป็นลุคที่สนุกสนานไปปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะคะก็ถ้าถามว่าเรื่องความติดทนเนี่ยของ Too Faced เขาก็จะติดทนมากกว่าของ 4U2 นิดนึงค่ะ มาถึงลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte สีออกม่วงๆแดงๆพลัมๆนะคะ ที่โบจะหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นของ Stila นะคะ แล้วก็จะเป็นของ ColourPop เนอะเรามาดูที่ตัวของ Stila ก่อนนะคะ ของ Stila นะคะเขาจะมาในแพ็กเกจที่เป็นหลอดพลาสติกนะคะ ทั่วไปตามสไตล์ลิปจิ้มจุ่มนะคะเพื่อนๆ มีฝาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวฟองน้ำด้านในของเขานะคะ มาในขนาดที่ใหญ่ยาวนะคะ ก็ control ได้อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่มีริมฝีปากเล็กนะคะ ตัวเนื้อฟองน้ำของเขาว่าสามารถจิกตัวผลิตภัณฑ์ออกมาได้เยอะดีอะค่ะ โบชอบตรงนี้แหละ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Stila Stay All Day Liquid Lipstick สี 04 RER ค่ะ มาในปริมาณ 3 มิลลิลิตรนะคะ มีราคาอยู่ที่ 920 บาทค่ะ เขาเป็นสีม่วงพลัมนะคะ ที่มีติ่งเจือแดงขึ้นมานิดๆเนอะ เวลาที่เราทามาตอนแรกเนี่ยจะให้เนื้อที่เป็นเนื้อนุ่ม creamy นะคะ เนื้อลื่นมากเลย smooth เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อบางนี่นะโบว่าพอหลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วอะไรแล้วเขาก็จะให้ look ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่ายังคงเป็น matte ที่มันไม่แห้งเลยนะสำหรับโบเป็น matte ที่ดีมากๆค่ะ ระหว่างวันก็ไม่มีอาการลอกหลุดเป็นขุยนะคะ คือไม่เป็นนะเขาเป็นเนื้อ matte ที่ให้ความรู้สึกว่าเราสบายริมฝีปากดีค่ะ แล้วก็มีกลิ่นของขนมด้วยนะ เป็นกลิ่นตามสไตล์กลิ่นวานิลาค่ะ เวลาทาไปแล้วได้สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ สีของเขาจากตอนแรกที่มันจะเป็นโทนสว่างเหมือนในตัวแท่งนี้นะคะ สีของเขาก็จะเหมือนทึบขึ้นมาอีกอะค่ะ คือเป็นสีที่ออกไปทางสีม่วงพลัมอมแดง dark dark เลย ดูเป็นสีออกม่วงอมแดงก่ำๆเลยค่ะ ทามาแล้วเขาก็จะให้ look ที่ดูสวยคลาสสิก เป็นสีโทน dark ที่สวยใช้ง่ายนะคะ ใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะ แน่นอนผิวแบบโบ หรือจะคล้ำกว่าโบ หรือจะขาวกว่าโบก็ใช้ได้แน่ๆค่ะ ช่วยขับให้ผิวสว่างขึ้นด้วยค่ะ เสียงแหบ มาถึงตัว Color Pop แล้วนะคะ ตัว Color Pop เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจคล้ายๆกับตัว Stila นะคะ แต่ว่าตรงฝาเนี่ยจะเป็นสีเงินเนอะ แล้วก็จะมีสกรีนของ Color Pop ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวสกรีนของ Color Pop ตัวนี้มีข้อตินะคะ ตรงที่ลอกหลุดง่ายมากๆเนอะใช้ไปสักพักก็ลอกหมดแล้วนะคะ ตัวฟองน้ำของเขานะคะ จะมีขนาดที่เล็กกว่าของตัว Stila นะคะ และจับผลิตภัณฑ์ออกมาได้น้อยกว่าของ Stila นะ คือต้องใช้วิธีการจิ้มหลายรอบหน่อยนะคะ กว่าจะเต็มปากโบเนาะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีรูปริมฝีปากเล็กอะค่ะ ก็เข้ามุมได้ดีเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Color Pop Ultra Matte Lip นะคะ สีที่โบหยิบมาพูดคู่กันนะคะ จะเป็นสี Bad Habit เนอะเป็นเนื้อ matte เหมือนกันค่ะ มาในปริมาณ 3.2 กรัมนะคะ มีราคาอยู่เบ็ดเสร็จรวมส่งแล้วรวมอะไรแล้วนะคะ ก็อยู่ที่แท่งละ 300 กว่าบาทนะคะ เขาเป็นสีม่วงพลัมค่ะที่ไม่เจือแดงเลยนะคะสำหรับโบเนอะเป็นเนื้อ matte ที่คล้ายกับตัวของ Stila มากๆนะคะ คือตอนแรกที่ทาเนี่ยจะให้ finishing ที่เรียบลื่นนะคะ smooth เกลี่ยง่ายจริงๆเนอะแต่พอเวลาเขาเซ็ตตัวเสร็จแล้วอะไรแล้วนะคะ คือเขาจะให้เนื้อ matte ที่ matte แห้งกว่าของตัว Stila นะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ เมื่อทาไปแล้วสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะให้เฉดสีที่ทึบขึ้นเหมือนของตัว Stila เลยนะคะ คือดู dark ขึ้นมาค่ะ ถือว่าเป็นสีม่วงพรามอีกสีหนึ่งนะคะ ที่โทนสีมันสวยใช้ง่าย คือใช้มาแล้วผิวมันไม่หมอง มันขับผิวเราให้สว่างดีค่ะ สรุปเลยนะคะว่าตัวของ Stila เนี่ยเวลา ลิปสติกมันเซ็ตแล้วอะไรแล้วนะคะเขาจะให้ริมฝีปากที่มันรู้สึกบางเบากว่านะคะ นุ่มกว่า smooth กว่าของตัว ColourPop เนอะตัว ColourPop จะดูเป็นเนื้อ matte ที่มันแห้งไปเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนบำรุงไม่ดีก็ไม่รอดนะคะ สีของ Sierra จะเป็นสีม่วงพลัมที่เจือแดงนะคะ แล้วก็มีความทึบมากกว่าของตัว ColourPop ถามว่าเรื่องของความติดทนเนี่ยโบถือว่าความติดทนในเฉดสี2เฉดสีนะคะ ใกล้กันมากๆเลย ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกโทนเฉดลักษณะแบบไหนของแบรนด์ไหนแล้วกันเนาะมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นอายแชโดว์เนอะ คู่อายแชโดว์คู่เนี้ยโบต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่ามันไม่ได้มีเฉดสีที่คล้ายกันซะทีเดียวเนอะคือเฉดสีมันต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าลุค finishing ที่แต่งเสร็จแล้วอะไรแล้วนะคะ คือมันให้ลุคที่คล้ายกันจริงๆค่ะ คือแยกไม่ค่อยออกนะคะ ว่าใช้ palette ไหนเนอะมันสามารถใช้แทนกันได้จริงๆอะค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นของ MAC เนอะตัวนี้นะคะ ค่ะ มีชื่อรุ่นว่า Magnificent Me นะคะ ก็ลักษณะแพ็กเกจก็จะมาในแพ็กเกจสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีเฉดสีมาให้ถึง 9 สีนะคะ ตัวแพ็กเกจเนี่ยถือว่ากระทัดรัดดีนะคะ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะคะที่ฝา พกพาง่ายเลยนะคะ มีน้ำหนักที่เบามากๆเนอะเฉดสีที่โบจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเฉดสีที่โบหยิบจับใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เป็นโทนสีสีนี้นะคะ สีนี้เลยเนอะแล้วก็มีสีนี้อีกสีหนึ่งนะคะ ที่โบจะเอามาเทียบกับอีก palette หนึ่งนะคะ มาในปริมาณ 0.8 กรัมค่ะ มีราคาอยู่ที่ 1,800 บาท เนื้อสีของ MAC เนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีที่ pigment ละเอียดมากๆค่ะ คือละเอียดบางเบา แต่ให้ pigment สีที่ชัดนะคะ แล้วก็เนื้อสีนี่ถือว่าเนื้อสวยกำลังดีค่ะ คือไม่ดูเวอร์วังจนเกินไปนะคะ ติดทนดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ เล่นแสงอะไรต่ออะไร คือมันให้ลุคที่เป็นเปลือกตาที่มีการเล่นแสงได้ดีค่ะ เป็นเนื้ออายแชโดว์ที่ถือว่าคุณภาพชนะเลิศอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ โทนสีที่โบชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่แต่งมาแล้วเขาก็จะให้ลุคที่เป็นสีชมพูอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีติ่งอมม่วงนิดๆ เป็นโทนสีที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ ทามาแล้วก็ให้ตาที่มันรู้สึกสว่างสดใสนะคะ แต่ดูมีอะไรนิดนึงนะคะ ก็วันนี้โบก็ทามาด้วยเนาะก็จะเป็นลุคประมาณนี้ค่ะ ค่ะถือว่าโอเคมากๆนะ ทีนี้เรามาดูคู่สีของเขานะคะ ก็จะเป็นของ Catrice Absolute Rose ค่ะ packaging ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้เนอะโบถือว่า packaging ก็โอเคนะคะ มาในปริมาณ 6 กรัมนะคะ มีราคาอยู่ที่ 200 ต้นๆเนอะแต่ถ้าช่วงไหนที่เขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยก็จะอยู่ที่100กว่าบาทค่ะ100ปลายๆประมาณนี้นะคะ เฉดสีของ Absolute Rose เนี่ยก็มีเฉดสีที่ใกล้กับของ MAC คล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นโทนเฉดสีชมพูเนอะที่ไล่มาจนถึงสีเทา taupe นะคะ แล้วก็ไปจนถึงสีน้ำตาลอมม่วงนิดๆนะคะโทนสีเขาอาจจะออกไปทาง cool tone มากกว่าของ MAC นิดนึงนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะชอบเฉดแบบไหนนะคะ ส่วนตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนอะก็จะเป็นเนื้อที่อาจจะออกไปทางฝุ่นแป้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ให้เนื้อสีที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ เนื้อตัวไหนที่เป็น shimmer ก็เป็น shimmer จริงๆ ส่วนตัวไหนที่ออกไปทางเนื้อ matte หน่อย ก็ให้เนื้อ matte ที่อาจจะออกไปทางแป้งนิดๆนะคะ เนื้อสี pigment ก็ถือว่าชัดเจนใช้ได้เหมือนกันนะคะ โทนสีลักษณะทั้งสองโทนนี้นะคะ โบถือว่า เขาก็เป็นโทนสีที่ใช้ได้ทั้งสาวผิวขาวและผิวสองสีก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของเนื้อสีนะคะ ของ MAC ยังไงมันก็ต้องเนื้อสีละเอียดกว่าละมุนกว่าสวยกว่าอยู่แล้วนะคะ ส่วนของ Catrice นะคะ เนื้อสีของเขาอะไรของเขาก็ถือว่าโอเค เพียงแต่ว่าตัวเนื้ออายแชโดว์ของเขามันอาจจะดูเป็นฝุ่นแป้งเล็กน้อยค่ะ เรื่องความติดทนก็ของ MAC ก็จะติดทนมากกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่า pigment เขาชัดกว่าของ Catrice นะคะ ก็แค่นั้นเอง แต่โบใช้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือ finishing ที่ได้มันก็ใกล้กันนะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบนะคะ เนื้อลักษณะแบบไหนเนอะก็ 1,850 เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ100กว่าบาท 200 ต้นๆ เนื้อก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่แต่งออกมาแล้วใกล้กันจริงๆค่ะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะกับการรีวิวเทียบสีนะคะ จะถูกจะแพงก็สวยเหมือนกันได้เนาะ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้าง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของโบนะคะ ถ้าโบทำอะไรแล้วอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปเนอะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้เนอะโบรู้เลยว่าเสียงโบแหบมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปที่2ที่โบอัดวิดีโอนะคะ ก็มันก็ดึกมากแล้วด้วยเนอะคือรู้เลยว่าเสียงแห้งนะคะ คือมันคันคอมากๆเลยอะค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนอะแล้วก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยนะคะว่าชอบคู่ไหนชอบสีไหนนะคะ จะไปตำอะไรบ้างนะคะ ก็มาเมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย